ผมทนายรัชชานนท์มหาราชนะ
อง ในรถนะคะ
หน้ารถ
มันมีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์จังใดแน่
ตอบได้ครับผมรับประเด็นนี้ บางบริษัทนี่ครับ
ค่ะ
ถ้าหากคุณทำประกัน นะครับแล้วมีกล้องหน้ารถประกันลดให้ 5-10% ในการทำประกันเขาแจ้งประกันเลย
ค่ะ อืมพูนน่ะ
หลายคนบอกเข้าใจเวลาที่เฮาเนี่ยครับ เฮ็ดประกันแล้วเฮาติดกล้องหน้ารถเฮาแจ้งประกันครับผู้ที่เฮาสิรับเฮ็ดประกันพวกบริษัทน้อยบริษัทเฮาแจ้งไปเลยว่ารถเฮาเนี่ยมีกล้องหน้ารถเด้อ
ค่ะ
มีความปลอดภัยกล้องรุ่นนี้รุ่นนี้แจ้งหลักฐานไปให้ เจ้าหน้าที่ประกันผู้ที่รับเฮ็ดประกัน
ค่ะ
เขาสามารถปรับลด ค่าประกันได้ ฉะนั้นแล้วครับบอกเลยครับการที่มีติดกล้องหน้ารถเป็นประโยชน์นะครับบ่ว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่นะครับการติดกล้องแล้วนั่นถือเป็นพยานหลักฐานชั้นดีเป็นวัตถุพยานครับผมถือว่าเป็นวัตถุพยานที่สามารถเอามาอ้างอิงต่อศาลต่อบุคคลหรือประชาชนทั่วไปได้
ค่ะ
ในการดำเนินคดีฉะนั้นแล้วต่อปัญหาที่พี่น้องป้องไปเฮาเกิดความสงสัยว่าติดกล้องหน้ารถดีหรือไม่
ค่ะ
confirm เลยครับดีแล้วก็เป็นประโยชน์ควรจะติดทุกๆขั้น
ค่ะ
นะครับผมในปัจจุบันนี้
ค่ะ